ยิงปูนเลยพี่วน đang <laughs> เป็นรับอะไรสรงเสางเดี๋วดไม่คือคอาคืม่าน้มั้องไวมีเมตรงดินนล้วค่ะไข่อะะเดินไป้ังหลังเลยนะคะโอ้บัจเพ่อเลยเออี่เป็นนมปุ๊กนิดสว่านิ vẫn nè đi vắng vẫn là về ngặt đơn đơn xuống này ngọt này ngọt đen đen à ừ. Ừ. ไอ้ตวงก่อนยังไงใหได้ตวงก่อนขึ้นแลองโอกาไปกองเลงสามทองชองสี่ก่อนแล้วก็เอาลังนกลงหน่อยหนึ่งมื่นรถเทนมาเลยอ เอ,อ át, ่นมันฟันจะเอาย้อนมาพุกก่อนมาเออเนี่ยย้อนมาของวัานี้ไม่ต้องปุนโอ้โหแน่นไปเลยโซนเป็นโซนเป็นบ้านติดติดเออเป็นโซนรอได้เรารอน้ำไม่ลงน้ำไม่ลงก็ลมมาไม่